แต่ณปี สองพันยี่สิบห้า ครับก็คือปีนี้แหละครับ ทาง อาร์ เอ เองได้มีในเรื่องของการวางรากฐานครับรถในรูปแบบของ Modern Classic ในรูปแบบของสกูตเตอร์แบบนี้มันก็คือเจ้านี่เอง Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ ครับ โดยมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Royal Alloy นั้นหลักๆเลยครับก็คือทำมาในรูปแบบของแนวสกูตเตอร์นะครับโดยจุดเริ่มต้นนะครับที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของรถคลาสสิกครับคนที่ชอบความคลาสสิกก็คงจะผ่านตากันดีนะครับแล้วก็มีความเป็นมายาวนานครับเพราะว่าจริงๆแล้วทางแบรนด์ Royal Alloy นั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า ครับแล้วก็มีทุนจดทะเบียนอยู่ประมาณ หกสิบสาม ล้านบาทนะครับแล้วก็ผลิตในเรื่องของสกูตเตอร์มากว่า สิบ ปีครับโดยขายทั้งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีส่งออกครับอย่างเช่นมาเลเซียเกาหลีใต้บราซิลอาร์เจนตินาอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันเบลเยียมรวมถึงเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับแต่จุดเริ่มต้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาทำมาในรูปแบบของรถที่เป็นลักษณะของคลาสสิกก็คือเป็นโครงเหล็ก ซึ่งถ้าเกิดว่าให้เราจำแนกจริงๆเลยก็คือจะมีในเรื่องของโลโก้ครับโลโก้ของ Royal Alloy นั้นที่เป็นลักษณะของรถคลาสสิกนั้นจะเป็นโลโก้สีดำนะครับแต่ณปี สองพันยี่สิบห้า ครับก็คือปีนี้แหละครับทาง อาร์ เอ เองได้มีในเรื่องของการวางรากฐานครับรถในรูปแบบของ Modern Classic ในรูปแบบของสกูตเตอร์แบบนี้ซึ่งมันก็คือเจ้านี่เองนะครับก็คือตัวของ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเออพอมันออกมาเป็นลักษณะของ Modern Classic นั้นมันก็จะมีความ Modern รวมถึงมีในเรื่องของเทคโนโลยีมากมายมาให้กับทางคนที่เป็นเจ้าของได้เลือกใช้นะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์อีกครับในปีที่ผ่านมาก็คือช่วงของ Motor Expo ครับแบรนด์ Royal Alloy นั้นมียอดจำหน่ายนะครับยอดจองไม่น่าเชื่อครับว่าอยู่ในอันดับที่สามของประเทศนะครับแบรนด์แรกก็แน่นอนนะครับแบรนด์จีนไปแบรนด์ที่สองคือแบรนด์ของรถไฟฟ้าแบรนด์ที่สามก็คือ Royal Alloy ครับถ้าเกิดว่าเราไม่นับในเรื่องของตัวรถไฟฟ้า Royal Alloy ถือว่ามียอดจำหน่ายหรือว่ายอดจองเยอะอันดับที่สองของประเทศในงาน Motor Expo ครับ เริ่มต้นก่อนละกันนะครับอย่างอย่างแรกที่ผมบอกไปก็คือว่าตัวของโลโก้นั้นจะเป็นตัวโลโก้สีส้มนะครับซึ่งสังเกตชัดเจนเลยอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับตรงบริเวณด้านหน้าเลยตรงกลางอกเลยเป็น อาร์ เอ สีส้มเป็นโลโก้รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับรถในสไตล์ Modern Classic ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมีการผลิตทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆหลายๆ segment หลายๆตัวรูปแบบนะครับอย่างที่สองครับก็คือความคลาสสิกที่ผมบอกไป ตัวของรถนั้นยังคงมีความคลาสสิกอยู่นะครับ ก็เป็นลักษณะของสกูตเตอร์ที่ให้อารมณ์ feeling เป็นรถคลาสสิกจริงๆ แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างชัดเจนกับตัวที่เป็นตัวคลาสสิกที่เป็นโลโก้ดำก็คือตัวของ body ทั้งหมดนั้นจะเป็น body ที่เป็นพลาสติกครับ ฉะนั้นในเรื่องของน้ำหนักนั้นเบากว่าอย่างแน่นอนนะครับ แต่ยังแฝงเอาไว้ในความเป็นคลาสสิกอยู่ครับอ่ะมาดูกันต่อครับความคลาสสิกที่แฝงคำว่า modern เข้าไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับก็คือตัวของชุดไฟหน้า จะเห็นได้ว่าตัวของชุดไฟหน้านั้นจะเป็นกะโหลกที่เป็นกะโหลกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวของไฟ แอล อี ดี มาให้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสว่างด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น daytime lighting มาให้เราได้ดูกันนะครับ เวลาที่เราเปิดตัวกุญแจปั๊บ ตัวของไฟก็จะขึ้นมาโชว์เลยเป็นคำว่า Royal Alloy นะครับ แฝงเอาไว้ด้วยไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดด้วยกันประมาณ หก เม็ดนะครับ ส่วนไฟสูงไฟต่ำไม่ต้องห่วงครับ พอมันเป็นไฟ แอล อี ดี ปั๊บมันสว่างหูดับตับไหม้เลยนะครับ รวมถึงตัวของไฟเลี้ยวครับ จะเห็นได้ว่าตัวของไฟเลี้ยวนั้นก็เป็นไฟที่แอบเอาไว้อยู่ที่บริเวณด้านหน้า สว่างอยู่เหมือนกันนะครับ ดูแล้วก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี นั่นแหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวของไฟท้ายครับ ไฟท้ายจะออกแบบมาให้มีลักษณะคือแดงสวยๆนะครับ แดงแบบว่าแดงสปอร์ตเลย แล้วก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน รวมถึงไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังด้วยนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของตัวระบบไฟครับ สว่างแล้วก็ชัดเจนอย่างแน่นอนกับไฟที่เป็นสไตล์ของ แอล อี ดี ที่ออกแบบมาให้สำหรับรถแนวโมเดิร์นคลาสสิกครับอ่ะมาดูกันต่อครับ body อย่างที่บอกไปยังมีความคลาสสิกอยู่นะครับกะโหลกเป็นกะโหลกคลาสสิกแบบสี่เหลี่ยม ตัวของ body จะเห็นได้ว่าความป่องนะครับมีความอ้วนความใหญ่ แต่อย่างที่บอกไปมันมีน้ำหนักที่เบาเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือว่าตัวของ Royal Alloy ครับที่เป็นตัว Gran Turismo นั้นออกแบบมาให้บริเวณของพักเท้าเป็นแบบเรียบอ่าไม่มีสันกลางไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่ามันเป็นรถที่เวลาขี่ในแนวของรถโมเดิร์นคลาสสิกขี่สบาย เพราะเนื่องจากว่าอิริยาบถในการวางขานั้นวางได้แบบสบายๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาติดกั้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามยังคงมีตัวของแผ่นยางที่เอาไว้สำหรับการกันลื่นอยู่ ให้มันเห็นเป็นความคลาสสิกอยู่นั่นแหละนะครับ อันนี้คือที่ผมชอบมากๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของแผ่นที่เป็นแผ่นวางแผ่นเหยียบตรงนี้เนี่ยนะครับ กว้างมากกว้างมาก เอาไปว่ากว้างสาสามารถจะวาง ลังลังขนาดย่อมๆได้หนึ่งลังสบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เออโอเค ไม่ไม่เหมือนใครเลย เพราะเนื่องจากว่าส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ของรถคลาสสิกนั้นก็จะมีสันกลางใช่ไหมซึ่งบางคนก็ชอบ แต่บางคนก็ไม่ชอบเพราะว่ามันเกะกะ แต่ว่า Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ นั้น ทำออกแบบมาให้เรียบวางขาได้ง่ายนะครับอ่ะดูต่อครับเมื่อกี้นี้พูดถึงความอวบอ้วนแล้วสิ่งที่เขาใส่ใจในเรื่องของการออกแบบก็คือตัวของเบาะครับผมบอกอย่างนี้ดีกว่าคนที่เป็นคนออกแบบของ Royal Alloy เนี่ยเขามีการเก็บรายละเอียดทุกเม็ดว่าคนที่ชอบรถคลาสสิกคนที่ชอบรถสกูตเตอร์ปกติเขาชอบแบบไหนกันแน่นะครับสิ่งหนึ่งคือชอบความสบายรวมกับความสวยงามนะครับ สิ่งที่เรียกว่าความสบายคือเบาะนั่งครับตัวของ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ นั้นออกแบบเบาะนั่งสำหรับคนที่เป็นคนขี่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นเบาะสองตอนครับแบ่ง section ชัดเจนนะครับแบ่งออกมาเลยว่าอันนี้ก็คือเบาะสำหรับคนขี่แล้วก็ด้านหลังก็คือเบาะสำหรับคนซ้อนซึ่งเบาะสำหรับคนซ้อนนั้นก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคนที่เป็นสายซ้อนมีแฟนสวยๆหรือว่าแฟนตัวใหญ่ๆก็สามารถที่จะนั่งได้อย่างไม่มีปัญหานะครับรวมถึงตัวของ พักเท้าหลังครับ พักเท้าหลังออกแบบมาถ้าเกิดว่าเราจะเก็บแบบเรียบๆก็จะมองไม่เห็นเลยแต่ว่าก็จะมีติ่งเอาไว้สำหรับให้เราดึงออกมาได้นะครับดึงออกมาอย่างนี้อ่าพักเท้าหลังประมาณนี้ และเมื่อเราทำการนั่งหมายถึงว่าสายซ้อนนั่งนะครับก็จะนั่งแบบว่าสบายๆหน่อยอ่าประมาณนี้ ถือว่าเบาะโอเคนะครับเบาะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยสำหรับคนที่เป็นสายซ้อนนะครับแล้วก็การเหยียบสรีระท่านั่งของคนคนซ้อนก็นั่งสบายไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเตียงใดรวมถึงตัวของปลายขาคนซ้อนก็จะไม่ได้ไปกระทบกระทั่งคนขี่แต่อย่างใดฉะนั้นหายห่วงเรื่องของ คนขี่หรือว่าผู้ขับขี่นั้นกางเกงจะเปื้อนนะครับอันนี้คือห่างกันพอสมควรเลยนะครับอ่ะอันนี้คือคนซ้อนเนาะแล้วก็อันนี้คือคนขี่จะเห็นได้ว่าห่างกันพอสมควรนะครับอ่ะและในเรื่องของความสูงครับเดี๋ยวเรามาดูกันเวลาที่เอารถลง นี่ครับ จะเห็นได้ว่าคนที่ตัว ไม่สูงมากนะครับหรือว่าสาวๆก็แล้วแต่นั่งตัวของ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ สบายมากเพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่ามานั่งรถที่เป็นแนวของรถคลาสสิกจะมีการเขย่งนะครับเพราะว่าไม่รู้จะออกแบบกันสูงขนาดนั้นทำไมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาออกแบบมาสำหรับตัวของ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ นั้นให้นั่งแบบสบายมากแล้วก็ขานี่ก็คือสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่ายังไงไม่ต้องเหยียดตึงอ่ะนะครับขี่สบายนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบริเวณของพื้นด้านล่างก็ยังคงสูงอยู่ฉะนั้นพวกลูกระนาดหรือว่าคอสะพานอะไรต่างๆก็หายห่วงครับไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือสรีระของท่านั่งอันนี้ก็คือภาพรวมครับที่เราได้เห็นในเรื่องของตัวของ body ในเรื่องของภายนอกนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าการออกแบบมาเนี่ยกับในเรื่องของราคาซึ่งยังไม่ได้บอกนะผมว่ามันออกแบบมา คุ้มค่ากับราคาจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเพิ่งจะได้มีโอกาสมารีวิวเป็นครั้งแรกสำหรับแบรนด์ที่ชื่อว่า Royal Alloy นะครับ อ้าวมาดูกันต่อครับ เมื่อกี้นี้ผมพูดไปในเรื่องของภาพรวมนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวของกระเป๋าครับ กระเป๋าด้านข้างซ้ายขวาเราเรียกว่า ตัวของเปลือกด้านข้างแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายคลาสสิกเขาจะเรียกว่าเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋ายังไงก็ตามครับ ยังคงมีเอกลักษณ์ของรถในสไตล์ของคลาสสิกอยู่ก็คือว่าจะเน้นกระเป๋าซ้ายขวาให้ยาวๆนะครับ ยาวๆออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นยาวจริงครับ แต่ว่าช่วงของฐานล้อนั้นไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้เวลาขี่หรือว่าเวลาทรงตัวนั้น Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ นั้นทำได้ดีมากๆสำหรับการขี่ปกติ หรือแม้กระทั่งการเข้าโค้งก็ตามนะครับ เมื่อกี้นี้ผมลืมไป เขาจะมีตัวเอกลักษณ์ให้มันมีความเขาเรียกว่าเป็นสไตล์นิดนึงที่บริเวณของบังโคลนด้านหน้าครับ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ นั้นมีแอบมีตัวของเครื่องบินครับ ดูจากเครื่องบินแล้วดูจากทรงแล้วเป็นเครื่องบินใบพัดสมัยยุคประมาณปี หนึ่งเก้าสี่ห้า อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อให้รู้ว่านี่แหละก็คือความคลาสสิกที่ทาง Royal Alloy นั้นแอบใส่เอาไว้ให้เป็นลักษณะกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สวยดีเท่ดีนะฮะ อ่า หนึ่งเก้าสี่ห้า อย่างแน่นอนนะครับ เอาละอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราจะมาเจาะกันลึกๆแล้วว่าในราคาที่ไม่ข้ามแสนนะครับสำหรับตัวของแบรนด์ Royal Alloy ที่เป็น Modern Classic รุ่นแรกเลยเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยจัดได้ว่าเป็นรถแนวของ Modern Classic หรือจะเป็นคลาสสิกก็ได้ที่ไม่ได้มีความแข็งกระด้างนะครับ ไม่ได้มีความแข็งกระด้าง และก็ไม่ได้มีความนุ่มนวลมากมายนัก แต่เน้นคำว่า firm ครับ ก็คือขี่ไปเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันไม่นิ่มนะ แต่ว่ามันเอาอยู่ เวลาเทโค้งเนี่ยมันไปได้ หรือแม้กระทั่งต้องการใช้ความเร็วมันทำได้ครับ เพราะว่าช่วงล่างผมเชื่อว่าเขา setting มาอย่างดี ด้านหน้าก็จะเป็นโช้คอัพแบบ telescopic นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย มีตัวของอาไฟทับทิมเอาไว้ด้วย เผื่อว่าใช้กรณีที่เอาไปขายเมืองนอก เพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่จะต้องมีตัวของทับทิมด้านหน้า ส่วนด้านหลังครับ อย่างที่เราเห็นกันไปนะครับ ก็คือว่าด้านหลังเนี่ยล้อเนี่ยซุกอยู่ข้างในเลย อยู่ภายในกระเป๋าซ้ายขวาเลยนะครับ ตามสไตล์ของรถที่เป็น Modern Classic เลย แต่ว่าระบบที่ทาง Royal Alloy Gran Turismo ใส่มาให้ครับ ก็คือในเรื่องของระบบ เอ บี เอส ครับ เป็นตัว Modern Classic ผมว่าไม่กี่รุ่นหรอกครับ ที่จะใส่ เอ บี เอส มาให้จากโรงงานทั้งล้อหน้ารวมถึงล้อหลังด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเป็นดิสเบรกหมดเลยนะครับ ให้เป็นดิสมาเลย และที่สำคัญกว่านั้นครับ ก็คือเป็นรถที่มีระบบ traction control ครับ ก็คือมีระบบ ที ซี เอส สำหรับในเรื่องของการการล้อไถลหรือว่าการล้อลื่นปืดปาดปืดปาด ระบบของตัว ที ซี เอส หรือว่า traction control ก็จะทำการตัดในเรื่องของเอ่อกำลังของเครื่องยนต์ไป ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันดีมากๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วในคลาสประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เนี่ยน้อยรถเลยนะครับ น้อยรุ่นเลยที่จะมีการใส่ตัวของ traction control มาให้จากโรงงานนะครับ ซึ่งผมก็ว่ามันก็แจ๋วดีเนาะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรจะมีให้กับรถในรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับอ่าเมื่อกี้นี้ลืมไปตัวยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นยาง Timsun มาจากโรงงานนะครับ โดยเป็น Timsun ที่ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับล้อหน้านี่ก็เป็น Timsun ขอบ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ สิบสอง เช่นเดียวกันครับในเรื่องของล้อหลังครับก็ยังเป็น Timsun อยู่นะครับขนาดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบทับสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับก็คือหน้ากับหลังมีไซส์ยางขนาดเท่ากันนะฮะเอาล่ะนี่ก็คือภาพรวมนะครับที่เราได้เห็นแล้วว่าเออมันให้มาเยอะจริงๆเลยในราคาที่ไม่ข้ามแสนนะครับอ้าวมาดูกันต่อครับในเรื่องของรายละเอียดครับที่หลายๆคนอยากจะรู้เลยก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ สำหรับตัวของเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซีซีครับเป็นเครื่องสูบเดียวแต่ว่า สี่ วาล์วนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับฉะนั้นหายห่วงอย่างแน่นอนในเรื่องของการเดินทางและที่สำคัญครับสำหรับตัวของ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ นั้นตัวของระบบการจ่ายน้ำมันครับเป็นหัวฉีดครับมาพร้อมกับถังนะครับที่เป็นถังน้ำมันขนาดความจุถึง เก้า ลิตรครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แรงม้าครับที่มีการวัดเอาไว้ครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ให้แรงม้าถึง สิบเอ็ดจุดห้า ตัวนะครับที่ แปดพันห้าร้อย รอบครับฉะนั้นตอบได้เลยว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับตัวของเครื่องยนต์เพราะว่าเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนักแต่ว่าอัตราเร่งดีแรงม้าเยอะที่สำคัญก็คือว่ามีในเรื่องของการบริโภคน้ำมันที่รับได้เพราะเนื่องจากว่าใช้ตัวของหัวฉีดในการประมวลในการจ่ายน้ำมันนะครับตอนนี้ครับผมจะเริ่มทำการสตาร์ทรถแล้วนะครับแต่อย่างแรกก็คือตัวของ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ นั้นเป็นกุญแจระบบ keyless ก็คือเป็นรีโมท keyless ที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าพกมาแล้วมานั่งกดตืดตืดตืดตัดอยู่ใกล้ๆในรัศมีประมาณหนึ่งเมตรปั๊บสามารถที่จะสั่งงานให้รถนั้นสตาร์ทได้โดยการบิดที่ลูกบิดได้เลยนะครับโดยทาง อาร์ เอ ครับมีกล่องมาให้แบบนี้เลยนะฮะเป็นแบบนี้เลย Royal Alloy นะครับก็เหมือนกับว่าเป็น gift set เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเมื่อเปิดขึ้นมาครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเมื่อเปิดมาปั๊บก็จะเป็นซองแต๊ะเอียอ่ะไม่ใช่นะครับเปิดออกมาปั๊บนี่ครับมีอะไรบ้างมาดูกันมี user manual ครับก็คือคู่มือนั่นแหละนะครับอ่ะดูกันต่อนี่ฮะสิ่งที่ให้มาครับนี่เปิดออกมาปั๊บจะเห็นได้ว่ามีกุญแจนะครับแล้วก็มีตัวของดอกกุญแจเพื่อใช้ในการเปิดฉุกเฉินกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับคือเหมือนกับรถยนต์เลยเอาง่ายๆเหมือนรถยนต์เลยจริงๆเนี่ยฮะปึ๊บออกมาปั๊บเป็นประมาณนี้อันนี้ก็คือตัวของกุญแจ keyless อ่าเห็นนะโอเค ซึ่งแน่นอนมีการเปิดปิดได้ล็อกได้นะครับอันนี้ล็อกแล้วอ่าล็อกเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าล็อกแล้วก็เหมือนกับเป็นการขโมยแหละนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดเรียกเสียเรียกรถ เสียงน่ารักดีเนาะ ลำโพงแอบหมกอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวของไฟโชว์ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาให้มาก็เป็นพวงกุญแจ อาร์ เอ ที่มีเป็นเรื่องเรื่องของตัวโลโก้เครื่องบินใบพัดแบบนี้นะครับ หนึ่งเก้าสี่ห้า อ่า ให้ดูว่าเนี่ยคือความเก่าของเขานะครับ ก็ถือว่าพรีเมียมดีนะ พรีเมียมเลย คือราคาไม่ทะลุแสน แต่ก็ให้มาหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อย่างที่บอกไปเขาไม่ได้ขายแค่ประเทศไทย เขาขายทั่วโลกนะครับ อ่ะ อันนี้ให้เห็นแล้วนะว่า unbox แล้วตัวที่เป็น gift set ให้มาจริง ๆ แล้วไม่ได้เป็น gift set แต่ว่าเป็นไฟบังคับว่ามันคือกุญแจ keyless นั่นเองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของหน้าจอกันนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวของ Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ ให้หน้าจอเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที มา ซึ่งต้องบอกว่ามันมีการใช้งานได้จริง ๆ ด้วยนะครับ ไม่ได้แบบว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม เริ่มต้นก่อนนะครับ เมื่อทำการเปิดตัวของสวิตช์กุญแจ keyless ปั๊บ หน้าจอก็ขึ้นโลโก้มาเลยอย่างที่บอกไปครับ อาร์ เอ Royal Alloy New Generation นะครับ พอขึ้นมาปั๊บเห็นทุกอย่างครบหมด ทุกอย่างก็ต้องบอกว่าใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเวลา ตรงนี้ครับก็คือจะมีตัวของสัญลักษณ์เป็นอุ่นอุ่นอุ่นก้น แล้วก็อุ่นมือนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันนี้มีแต่รูปครับ เพราะเนื่องจากว่าขายในประเทศไทยจะถูกตัดฟังก์ชันนี้ไปนะครับ ฉะนั้นเราก็ยกเลิกไปไม่ต้องมีนะครับ โดยการปิดผลักมาที่ประกับข้างขวาครับ จากนั้นครับจะมีตัวของสัญลักษณ์ เอ บี เอส เพราะเนื่องจากว่าตัวของ Royal Alloy นั้นจะมี เอ บี เอส ทั้งหน้าหลังก็คือเป็น Dual เอ บี เอส ครับ ตามต่อด้วยตัวของสัญลักษณ์ Traction Control นะครับ ที ซี เอส Traction Control System มีตัวอุณหภูมิภายนอกครับ มีตัวของสัญลักษณ์การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของบลูทูธแล้วก็มีความเร็วเป็นดิจิตอล มีเรือนไมล์อ่ะมีมีวัดรอบครับ วัดรอบก็ใช้จริงๆ ประมาณ เก้าพัน รอบได้นะครับ ที่เหลือก็เป็น redline แล้วก็มีตัวของวัดลมยางครับ ก็คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เมื่อกี้ด้านหลังผมยกเลิกไปก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ตามต่อด้วยของน้ำมันครับ น้ำมันแล้วก็ตัวของอุณหภูมิของเครื่องนะครับ แล้วก็มีการวัดทริปแล้วก็ โอ ดี โอ trip นะครับ อันนี้ก็คือครอบคลุมทั้งหมดนะฮะ รวมถึงจะมีสัญลักษณ์การเช็คตัวของ Engine ครับว่าทำงานแล้วปกตินะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันครับที่บริเวณประกับข้างซ้ายมือนะครับ เมื่อเรากดหนึ่งครั้ง จะมีตัวของ คิว อาร์ code ขึ้นมาครับ รวมถึง status ของน้ำมัน แล้วก็ status ของความความร้อน แล้วก็มีสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ ตัวนี้จะเป็นการโหลดเข้ามาที่แอปพลิเคชันครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือชื่อว่า อี วาย Link นะครับ เมื่อกดเข้ามาปั๊บ คือพูดง่ายคือมันจะให้เราไปโหลดนั่นแหละ ผมโหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการ Connect อ่าตอนนี้คือ Connect แล้วก็จอยไปนะครับ พอจอยไปปั๊บแป๊บเดียวครับ ตัวของ อาร์ เอ ก็จะเชื่อมต่อนะครับกับตัวของอามือถือเราเสร็จเรียบร้อยอ่าพอเชื่อมปั๊บไฮโซเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นแผนที่รวมถึงจุดที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันเรียกว่ารถอยู่ดีกว่าไม่ใช่เราอยู่รถอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกได้หลาย ๆ อย่างเลย เอาเอาง่าย ๆ ก่อน lock screen นะครับ ก็คือสามารถที่จะ lock screen ได้อ่า lock screen แล้วเรียบร้อย ตัวหน้าจอ lock screen นะครับ ก็คือเราก็จะไม่ต้องไปโดนอะไรมาแล้ว ทีนี้ก็คือใช้แต่ตัวของหน้าจอของรถอย่างเดียว หลังจากนั้นครับตัวของ Screen Mirroring ครับก็คือตัวของการเขาเรียกว่าโคลนนิ่งหน้าจอนะครับ เมื่อเราเริ่ม Start Screen ปั๊บเลือก Start Broadcast นี่ครับเลือกปั๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เราขึ้นนะครับ รอแป๊บหนึ่งฮะอันนี้มันกำลังจะเชื่อมต่ออยู่ พอเชื่อมต่อปั๊บจะเห็นได้ว่าหน้าจอครับมือถือกับหน้าจอของตัว อาร์ เอ จะเหมือนกันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดตัวของหน้าจอในมือถือครับ เช่นเราจะเปิดตัว YouTube นะครับ เปิด YouTube อ่านี่ครับ เหมือนกันเป้งเลย แต่ว่ารถไม่มีไมโครโฟนนะครับ คุณต้องใช้การเชื่อมต่อไมโครโฟนจากตัวของบลูทูธหมวกนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าด้วยความที่ว่าเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ครับ ความคมชัดนี่แจ่มแจ้งมาก ๆ เลย นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ถือว่ารถในราคาต่ำกว่าแสนไม่มีใครมีแน่นอนครับ แต่ว่า Royal Alloy เขาให้มานะครับอ่าทีนี้เรามาดูกันต่อครับ เรายังคงเชื่อมต่อตัวของ Screen Mirroring ได้อยู่นะครับ ใช้งานได้ไม่หน่วงเท่าไหร่ กดเข้าไปปั๊บ ยกเลิกก็คือกด exit ออก แค่นี้เองนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่าตัวของแอปพลิเคชัน อี วาย Link นะครับ สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับตัวของเอ่อ Map ได้นะครับ ตัวนี้ Search Address เราสามารถที่จะ Search Address ได้เลยนะครับ แบบนี้อ่าเปิบเปิบเปิบมันก็จะขึ้นมาให้ เพราะว่าเมื่อกี้ผม Search Johnrider Shop นะครับ คลิกเข้าไปปั๊บนำทางได้เลยนะครับ ทั้งหมดที่พูดไปครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวของ Royal Alloy เขาตั้งใจทำจริง ๆ นะครับ เพราะว่าการรับประกันนั้นให้รับประกันครับถึง สาม ปี หรือว่า สามหมื่น กิโลนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรถึงก่อนก็เอาตามนั้น และยังนอกเหนือจากนั้นครับ ก็ยังมีในเรื่องของตัว Roadside Assistance หรือว่าการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ให้อีก หนึ่ง ปีด้วย โอ้โห ฉะนั้นบอกได้เลยว่า เอ้ย มันโอเคนะ มันคุ้มค่าตรงที่ว่าขี่ไปเถอะ ยังไงก็ตามเนี่ยเขามีคนดูแลให้ในเรื่องของอะไหล่ก็อย่างที่เห็นเห็นกันก็คือตัวของโชว์รูมที่เกษตรนวมินทร์เนี่ยผมผ่านทุกวันเกือบเกือบทุกวันเนี่ยก็สวยงามดีเป็นโชว์รูมที่แบบว่าดู dark ๆดีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนั้นได้มาดูตัวจริงตัวเป็นๆกันเองแล้วกันที่ โชว์รูมของทาง Royal Alloy ครับ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ ซึ่งในขณะนี้ครับ ราคาของตัว Royal Alloy ตัวที่เป็น Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ สไตล์ Modern Classic โลโก้สีส้มเนี่ยมีราคาหลายราคานะครับ เริ่มต้นก็คือตัวสปอร์ตครับ ก็คือตัวที่ผมรีวิวอยู่นี่แหละนะครับ จะมี สอง สีครับ ก็คือสี Orange Grey ราคานะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัว Elegant ครับ จะมีสีสีก็คือสีแดง สีเหลือง สีขาว สีดำ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับล้อขาวครีมไอวอรี่นะครับ รวมถึงตัวของประกับแฮนด์จมูกแต่จะตัดสีครีม ราคาขายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัว Special ครับ ราคาจะขายอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวของทั้งหมดเป็นฟังก์ชันที่เหมือนกันนะครับ ที่บอกไปก็คือว่าจะมีการตัดตัวของฟังก์ชันอุ่นมือกับอุ่นเบาะไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวนั้นจะเป็นตัวที่จำหน่ายอยู่ที่เมืองนอกครับผม ใครที่สนใจนะครับกับงบราคาที่ไม่ทะลุแสนกับแนว Modern Classic แล้วก็ให้ฟังก์ชันการใช้งานมาคุ้มค่าเลย ผมบอกได้เลยครับว่ามันเจ๋งมากๆครับ กับอีกหนึ่งรุ่น Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ ครับ เอาละครับ ทั้งหมดครับก็คือเรื่องราวของตัว Royal Alloy Gran Turismo หนึ่งห้าศูนย์ ที่ผมเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มารีวิวกันไป ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งรุ่นจริงๆครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ